โอเค สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมอีกแล้ว แสนดีคนเก่งคนเดิม วันนี้อยู่กับรับใช้ไทย Official อยู่เกม Craftman เผื่อไม่รู้นะ ผมเป็นซอมบี้ที่วิวัฒนาการเพื่อทนแสงแดดโดยเฉพาะ ใช่ ที่สำคัญคือ ฉลาดขึ้นเยอะด้วย จะทนแสงแดดแล้วยังฉลาดอีกแฮะ อะไรเนี่ย ฮู้ สิ่งที่ Craftman มีไม่เหมือน Minecraft ก็คือ สิ่งก่อสร้างแปลกประหลาดนี่ไงล่ะ ทำอะไรได้เนี่ย ทำสิ่งง่ายๆที่คนเขาทำกันก็คือ ตัดไม้ แต่ไม่เอาตอนนี้สูงเกินไปขี้เกียจต่อตัวขึ้นไปตัด อุ้ย ฟอสซิลก็มี ตัดต้นไหนก็ดี ต้นนี้กัน ปกติ Minecraft ปกติมันมีฟอสซิลอยู่นั้นด้วยเหรอ ใครสนล่ะ ใช้ชุดซอมบี้ให้เหมือนกับมนุษย์ เพื่อไม่รู้นะ ไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ย มีกฎเหล็กอยู่สองข้อ หนึ่งก็คือห้ามออกข้างนอกตอนคืนถ้าไม่จำเป็น และสองกินเนื้อดิบเท่านั้น เฮ้ย เอะใจสิ มีแต่ซอมบี้ปกติเขาอยู่ตอนดึก แต่เนี่ย อยู่ตรงข้าม มันทำให้ซอมบี้ทั่วๆไปนั้นเหม็นขี้หน้าผม <coughs> และกินเนื้อดิบ ยังกินไม่ได้เพราะยังไม่หิว หาที่น่าสนใจกว่านี้หน่อย มีแต่เห็ดกับไม้ ไม่เห็นมีรังแม่มดเลย ต้องมีแถวๆนี้สิ หรือไม่ก็อะไรที่น่าสนใจกว่านั้นก็ได้ แล้วก็ดำน้ำ แล้วนั่นอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย อะไร บ้านเห็ดนี่หว่า เชี่ย บ้านเห็ด ในฐานะคนดีเราต้องขึ้นไปส่องหน่อย สวัสดีครับ หุย ป้อมเหรอ ใครสนล่ะ น่าสนใจจัง ขึ้นไปดูหน่อย สวัสดีครับ <gasps> ว้าว นี่แหละบ้านของเรา กูจะยึดที่นี่เป็นบ้าน อันนี้เกะกะจัง กูทุบทิ้งได้ไหมเนี่ย เสร็จแล้ว แล้วในเตาเผาไม่เอา ซุปเห็ด กูไม่สนอะ มันจะมีตัวอะไร อุ้ย ช่างแม่ง กูทุบข้าวของที่กูคิดว่าจำเป็นแล้วกัน เอาเตาเผาไว้ด้วย ผมกูได้คราฟของ พังไปขโมยของไม่พอพังบ้านเขาอีก กูก็อยากจะอยู่บ้านหลังนี้นะ แต่มันเปราะบางเกินไป ไม่เหมาะกับคนแข็งแกร่งอย่างกู ฮ่าฮ่า เชื่อถ้าเป็นคุณผู้ชมคุณก็ทำแบบเดียวกันกับผมแหละ นี่ รูท เอ้ย ได้เทชามเหรอ แย่ว่ะ เห็ดของไม่มี มีแต่เห็ด เอาแจกันไปด้วยแล้วกัน เผื่อกูมีอะไรให้มีความสุข เฮ้ย เผื่อกูทำอะไรกับแจกันได้บ้าง โต๊ะคราฟเอาไปด้วย กูขี้เกียจคราฟเอง สวยงาม เอาละ ทีนี้กูก็ลงไปได้ละ แล้วกูจะไม่ไปป้อมนั่นเด็ดขาด แต่ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจเปล่าวะ เผื่อกูส่องดูหน่อย แต่กลืนซอมบี้กูบอกว่าห้ามไปตรงนั้น แต่กูไม่สน มันยังใหม่อยู่ ยังมีตะเกียงติดไฟอยู่ น่าจะ กูตกใจกับหมูอ่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม อุ้ย อ้าว กูตาฝาดเหรอ ช่างเถอะ โอ้ย เอานั่น อะไรของกูเนี่ย โอเค มันต้องมีทางกูขึ้นไปได้สิ นี่กูตกใจกับไก่เหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮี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 ย เฮียเจ้าถิ่นมาว่ะ โอเค กูไม่อยู่แล้ว บ้านเห็ดอีกแล้ว บ้านเห็ดเยอะจัง ขึ้นไปดูบ้านเห็ด ไปดูอีกรอบ เผื่อจะมีอะไรให้ มาแล้ว จะมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ซุปเห็ดไหม เอามีแต่ซุปเห็ดกูว่าแล้ว มันก็เป็นแค่ที่พักชั่วคราวสำหรับเราอะแหละ ไปกันต่อ ซอมบี้ผู้ออกเดินทางตามหาฝัน ถึงแม้มันจะดูลิบหลี่ก็ตาม กูไปตรงไหนกูก็เจอแต่ทะเล แปลกใจจริงๆ เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ เรือ ไปสำรวจที่นั่นกัน อ๋อ ถ้ากูลงไปกูจะเจอญาติกูด้วย อะไรที่คิดว่ากูได้ทักทายญาติ นั่นไงญาติกู สวัสดีญาติญาติกูคิดอุ้ยมันไม่น่าคิดถึงกูแล้ว อึ๊บ อึ๊บ กูก็จะไปหาแล้ว ในที่สุด กูก็มาถึง อึ๊บเงยหน้า โอ้ยเหี้ยสวยว่ะ มีเนื้อแต่เป็นเนื้อสุกกูไม่เอา น้ำยาอะไรเนี่ย กูปรุงยาไม่เป็น มาเสียเที่ยวจริงๆแล้วกูกลับยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง กูจะไปขึ้นฝั่งตรงนู้น ญาติๆกูเต็มไปหมดแล้วนั่นนะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยมีแต่อาหารมนุษย์แล้วก็อุ๊ยจมน้ำ ชีวิตที่น่าเบื่อและแสนธรรมดา กับสาหร่ายแล้วก็ ฝูงปลาอุ้ยออกซิเจนจะหมด คือเอาสิตายไปแล้วยังต้องหายใจอ่ะ แล้วก็วิ่งต่อไป วิ่งไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย แล้วก็ว่ายด้วยอุ๊ย อะไรนั่นน่ะ ภูเขาเหรอ มีน้ำตก น่าอยู่จัง ไม่เคยเจอภูเขาที่บิ๊กเบิ้มขนาดนั้นมาก่อน ฮะ ไก่ แต่ เพื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละกูไม่รู้อ่ะกูต้องขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะลำบากและทรหดแค่ไหนก็ตาม อุ้ย สวรรค์หน้าเหรอทำไมต้นสวรรค์หน้าอยู่ที่นี่ได้ โอ้ มีเกาะลอยฟ้าตรงนั้นด้วยอ่ะ จะไปดูดิไหมแต่กูไม่มีบล็อกต่อลงไปโอ้ย ไอ้กูต่อตัวทั้งวันยังได้ กระโดด โอ้ เกาะ ลอยฟ้า แต่กูจะไปยังไงเนี่ยบล็อกก็ไม่มีต่อ กูเล่นโหมดครีเอทีฟก็ไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่ากูโกง ช่างแม่งปล่อยมันผ่านไปเถอะ อุ้ยอันนั้นน่าไปจัง อุ้ยเต่า กูตกใจกับเต่าเหรอเนี่ย เออ เอ้ย กินซุปเห็ดหน่อย มองอะไรไม่แบ่งเว้ย มีปลาแซลมอน อ้าวอย่าเริ่มมืดแล้วนี่นะ มีอะไรที่ไหนให้กูไปได้บ้าง กูต้องออกเดินทางต่อไปซอมบี้ไม่สร้างบ้าน เอ้ย เดี๋ยวก็อาศัยเขาอยู่เอาแล้วกูกลับมาถึงสวรรค์หน้าอีกแล้ว เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ หุ่นไล่กาเหรอ บ่อน้ำบ่อเดิม บ่อเก่งบ่อเก่าแต่มันเริ่มมืดแล้วสิ งั้นกูพักใกล้ๆกับตรงนี้ก็ได้ สวัสดีบ่อน้ำ นอนซะ หลับตา โอเคตื่นมาแล้ว มีน้ำด้วย เย้ธรรมดาจังแล้วก็หุ่นไล่กา เอ้ยลามะ ลามะไม่ดรอปเนื้อไม่กิน อู้ ดอกไม้ มันน่ามันไส้อีเนี่ย แล้วก็เดินต่อไป เพื่อหาเป้าหมาย จะมีที่ไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าไม่ใช่ที่นี่ ออกเดินทางไปเรื่อยๆ อู้แกะ ชิมเนื้อแกะหน่อยก็น่าจะดี ไอ้แกะตัวนี้ก็ด้วย หมู กูควรจะฆ่ามึงตั้งนานแล้ว เลือกที่จะละเว้นเพราะกูขี้เกียจ กิน ซอมบี้มันดีจริงๆ ไม่ต้องเลือกกิน เฮ้ยแล้วกูคงต้องออกเดินทางกันต่อไป แล้วกูต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกตรงนู้น เอาเวลากี่โมงละ11 นาที เฮ้ยกูไม่เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นก็ตอนที่ว่ากูจะไม่สร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งกูจะเดินทางต่อไป ออกผจญภัย และข้อดีนะคือกูได้เจออะไรใหม่ๆแต่ข้อเสียคือกูจะไม่เจริญนั่นแหละ เห็นญาติกูละสวัสดีญาติ หายใจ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  โอเคขึ้นบนบก เฮ้ยอะไรอีกแล้วนั่นน่ะ บ่อน้ำสองที่เลยเหรอ เฮ้ยคนแถวนี้เขาเป็นอะไรกันวะ มีแต่บ่อน้ำ เดี๋ยวกูวนมาที่เดิมป่ะเนี่ย อย่าบอกว่ากูวนมาที่เดิมอะ หรือเปล่านะ หุ่นไลกาตัวนั้น เอาหุ่นไลกาสองตัวเลยนี่นะ เฮ้ยหมู่บ้าน ในที่สุด กูได้ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วกูขอถอนคำพูดกูจะอยู่ที่นี่ ถึงแม้คนในหมู่บ้านนั้นจะกลัวกูแค่ไหนก็ตามแต่ใครสนล่ะกูวิวัฒนาการมาเพื่อเป็นมิตรกับมนุษย์และโกเลมเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ไม่กลัวกูหรอก คน หุ่นยนต์ เฮ้ยคุณ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน ใครสนละวันนี้เอาเหมือนกูงั้นเอาไปดูหุ่นยนต์ก็ได้ เฮ้ยสนใจกูหน่อย ใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย กระดิ่ง แป๊บนึงนะ ฮะ ผมรู้พวกคุณก็ต้องทำเหมือนกัน ข้าว จำ แต่ยังไม่โตพอ มีแมว มีบ้านมีคนเอาสวัสดีลุง ลุงกลัวอะไรผมเนี่ย นี่แหละ เอเมอรัล3 เม็ดแลกกับนี่ทาน15 ก้อนได้1 เม็ดกูได้อาชีพแล้ว กูต้องหาที่ทำเลดีๆอย่างตรงนั้น กูจะทำบ้านตรงไหนดี หาที่ทำบ้านตรงนี้ก็ได้ ขุด ขุด ขุดว่าตอนกูทำบ้านเสร็จเลยดีกว่า มึงมองอะไรกันเนี่ยกูกำลังสร้างบ้านอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย อุ้ยทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยเป็นซอมบี้มันลำบากชีพหาย อึบ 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 อ่ะยังมามองกูอีกอ่ะ อะไร กูสร้างบ้าน โอ้ชีวิตนี้เฮียลำบากใช่ไหม อาจจะจะมืดแล้วเหรอโอ้ยตัดอีกหน่อยก็ได้ พระจันทร์ขึ้นแล้วนี่หว่าเอาชิบหายแล้วเร็วๆ โอเคมาต่อเติมส่วนหลังคากันต่อฮึบ แล้วกูต้องมาลงตรงนี้เอ้ย ฮึบอาจจะขัดใจใครบางคนไปหน่อยนะแต่ใครสนล่ะกูชอบแบบเนี้ย อึ๊บแลนดิ้นลงมา ทุบตรงนี้ ต่อ เกือบสมบูรณ์แล้วไหมล่ะ แล้วก็ คราฟมาแปรรูป จึ๊บ นี่ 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 แล้วก็เกือบจะสมบูรณ์ และบ้านในฝันของกู เข้าไปเลย แล้วก็ถางให้โล่งซะ อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย แม่งเอ้ย เอ้ยเหี้ยใครเป็นคนรีโนเวทบ้านกูวะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตัวกูเองนะ จังเหอะ ต่อตัวต้องซ่อมยังไงวะ อ๋อ นี่ไง อึบ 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 เอ๊ สวย แล้วก็ขุดดิ่งเอาไว้ต่อ นั่นไง ช่างมันขุดไปงี้ก็ได้ ขุด ขุด ทำ ทำ ขุด ขุด เริ่มสู่ชั้นหินละ แล้วก็อุดหลังคา แฮะ แล้วก็ทำเป็นชั้นลงไป ทำไปเรื่อยๆ กูอยู่มาได้นานขนาด 17 นาทีแล้วเหรอ เฮ้ย มาราธอนดีว่ะ ขุด อุ้ย ขุด ขุด นี่ ขุด เฮ้ย ถ้าช่วยกูคงอยู่อย่างเงี้ยแหละ ขุดแล้วก็ขุด ไปทางอื่นบ้าง เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวคนดูแม่งเบื่ออีก แมว เอาสวัสดีลุง ทำอะไรอยู่อ่ะ เอ้ยลุง มึงมาดีดิ ไอ้โล้น อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย ใย 20ปลา 15 ตัว อุ้ย ดีนะ มีอาชีพที่มันง่ายๆกว่านี้ไหม เฮ้ยลุง โอ้ย หางาน ของานหน่อย อ๋อ นี่คนเดิม ไม่มีประตู ไม่มีประตู ให้เดานะ บ้านมึงโดนพัง แต่ใครสนล่ะ มา ก็คนเดิม ไม่ต้อง ลุง เดี๋ยวซ่อมประตูให้ โต๊ะคราฟกูอยู่ไหน อ๋อ หุ่นยนต์ อ๋อ โต๊ะคราฟกูอยู่ในตัวนี่เอง อึ๊บ <coughs> แต่กูยังทำห้องกูไม่เสร็จเลย อึ๊บ อึ๊บ แล้วขุดต่อ ขุด เนี่ยเชื่อกูต้องอยู่ในหลุมลึกๆน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ แต่กูจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์แบบปกติ เอ้ยช่างเหอะทำห้องกูต่อ ช่างมันตัดตอนกูทำห้องเสร็จเลยกัน โอเค ปัญหาคือตอนที่คุยกูกำลังจะพัง เพราะฉะนั้นกูสร้างในสิ่งที่กูอยากสร้างก่อน ก็คือ เบิ่งนะ ประตูนั่นเอง ใช่ประตู แล้วก็ที่ขุดหิน อย่าถามว่าประตูกูไปทำอะไรอ่ะ ใช่ตกแต่งบ้านไง แล้วก็ไปซ่อมหลังคาให้เอ้ยซ่อมประตูให้ลุงนี้ด้วย ฮึ ฮึบ ส่วนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นห้องกูเอง โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง งั้นก็จบแค่นี้ก่อนละบาย